ติวแบบนี้ติดสอวนปี 2567 แน่นอนเพราะเราติวข้อสอบจริงปี 66 ล่าสุดสุดกว่านี้ไม่มีแล้ว วันนี้ EP นี้มาเจอที่ล็อกการิทึมเรียนแล้วไม่ทึมโอเคไหมแต่ไม่เรียนอาจจะทึมได้เนาะเขาบอกว่าจงหาผลรวมคำตอบที่เป็นไปได้ทั้งหมด แล้วเขาบอกว่าให้สมการล็อกแบบไม่ค่อยน่ารักมาเท่าไหร่ ให้สัตว์ประหลาดมาหนึ่งตัวเนาะดูดิสัตว์ประหลาดตัวเบอเริ่มเลยเนาะอย่าเพิ่งทำหน้าปวดขี้ไม่เอานะสัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ยาก พอได้สมการล็อกแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือพหุนามทุกอย่างต้องงัดออกมาใช้ทั้งหมด ทันไหมเป็นล็อกการิทึมก็จริงแต่ความรู้พหุนามต้องแข็งแรงและแกร่กล้ามากโอเคปะอ้าวครูเจออย่างนี้ x ฐาน2 x ฐาน2 x ฐาน2หมดเลยเพราะนั้นครูก็เซต a แค่นั้นเองเทคนิคที่ใช้ก็คือเซต a เพราะนั้นครูให้ a เท่ากับ ล็อก x ฐาน2แค่นั้นเจอล็อก x ฐาน2เป็น a แค่นั้นเองจากปีศาจจะกลายเป็นลาบูบูทันทีเข้าใจใช่ไหมมันจะน่ารักหรือเป็นซีโมโมก็ได้อะเขาบอกว่าล็อก x ฐาน2อ้าวเจอปุ๊บครูให้เป็นอะไรนะเป็น a อ้าวก็เซตไว้แล้วเซต a ไงเป็นเทคนิคไงใครเรียนกับครูเนี่ยเทคนิคเนี้ยโอ้โหเซต a ครูสอนทุกคาบดีกว่าเอางี้ดีกว่าเพราะโจทย์เซต a เยอะมาก อ้าวต่อ บวกนะ ตรงนี้บอกว่าครูมันไม่ใช่ x อ่ะมันเป็น x กำลังสองอ่ะหนูทำไงอ่ะเอาดูครูแยกออกมาทำให้เราเห็นชัดๆฐาน2แล้วเป็น x กำลังสองแบบนี้เนาะแล้วก็ลบ4อ่ะครูหยิบเฉพาะข้างบนตัวนี้มาขยายความให้เราดูครูมันไม่ใช่ x มันเป็น x กำลังสองใช้กฎล็อก กฎล็อกบอกว่าเราต้องไปท่องกฎล็อกเนาะเรียนกับครูครูให้ท่องทั้งหมดเท่าไหร่11กฎใช่ไหม อ้าวคร่าวๆล็อก a ฐาน b ยกกำลัง c กฎล็อกบอกว่าตบจ้า ตบเลขชี้กำลังจ้า ไปไว้หน้าล็อกจ้าข้างหลังล็อกเขียนเหมือนเดิมจ้าแปลว่าตบ2ไปไว้หน้าล็อกจ้าทันไหมเพราะนั้น เราตบ2ได้สิ่งที่เกิดขึ้นจะกลายเป็น2ล็อก x ฐาน2ลบ4แปลว่าอะไร แปลว่าล็อก x ฐาน2จะเป็น a ไง ก็เซต a อะโอเคไหมล่ะอุ้ยง่ายจะตายเป็นเท่าไหร่ 2a ลบ4ไงต่อมา อ้าวครู ชีวิตหนูเปลี่ยนอีกแล้ว ชีวิตหนูเปลี่ยนทุกช็อตที่หนูเจอเลย เอาครูอะไรวะ อะไรวะก็ล็อก x ฐาน2เป็น a ใช่ไหมล่ะ แล้วมันยกกำลังสองล่ะแค่นี้เอง ไม่ต้องตกใจใจเย็นๆแค่นั้นไปต่อ อ้าวครูชีวิตหนูเปลี่ยนอีกแล้ว6 ล็อก1ส่วน x ฐาน2แล้วบวก8ชีวิตอันนี้เปลี่ยนหนักเลยครูว้าวุ่นใจเลยเจออย่างเงี้ยใจเย็นๆ invert เด เป็น6ล็อกฐาน2 1ส่วน x มีค่าเท่ากับ x กำลังลบ1ไงใครเรียนเรื่อง exponential รู้เลย เห็นไหมโจทย์ข้อหนึ่งใช้หลายเทคนิคแทบจะใช้เทคนิคที่เรียนมาทั้งชีวิตเลยเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวตั้งแต่เด็กนะ อย่ามาบ้าจี้เตรียมตัวตอนม.ปลายนี่เหนื่อยเหมือนกันนะเหนื่อยนะอาจจะติดแต่แบบเหนื่อย